เมื่อสักครู่นี้นะคะเราได้พูดคุยกันรู้จักแบรนด์ปลาสลิดติดบ้านที่ไปโด่งดังไกลถึงสหรัฐอเมริกาแล้วก็อีกหลายๆประเทศทั่วโลกโดยผู้บริหารคนเก่งพี่เพนของเราช่วงนี้ยังมีอีกบทบาทหนึ่งที่พี่เพนทำด้วยนะคะคุณผู้ชมคะคือบทบาทงานเพื่อสังคมค่ะกับการเป็นรองประธานมูลนิธิฮอสีฟ้าและเป็นประธานคณะกรรมการมูลนิธิฮอสีฟ้าภาคเหนือดูแลคณะกรรมการและสมาชิก สิบเจ็ด จังหวัดนะคะเดี๋ยวช่วงนี้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของฮอสีฟ้าว่าเอ๊ะอะไรเป็นจุดเริ่มต้นให้พี่เพนเข้าไปเริ่มทำงานสังคมช่วยเหลือสังคมตรงนี้และบทบาทของฮอสีฟ้าเนี่ยเขามีอะไรบ้างค่ะ
และวันนี้ตัวแทนจากมูลนิธิฮอสีฟ้าไม่ได้มีแค่พี่เพนคนเดียวนะครับ เรายังได้รับเกียรติจากท่านประธานคณะกรรมการมูลนิธิฮอสีฟ้า ท่านพลอากาศโทไพโรจน์พุกจินดาอยู่กับเราด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านครับ
ค่ะขอต้อนรับในช่วงนี้นะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า ก่อนอื่นหลายคนเอ๊ะ ชื่อของฮอสีฟ้าอาจจะไม่คุ้นหูบางท่าน แต่บางท่านอาจจะเคยได้ยินอยู่บ้างสำหรับมูลนิธิที่ทำงานเพื่อสังคมเดี๋ยวขออนุญาตให้ท่านประธานเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับว่ามูลนิธิฮอสีฟ้าเนี่ยมีความเป็นมายังไงเราทำอะไรมาบ้างครับ
ครับยินดีครับผมเรียกตัวเองว่าครูเจ๋วแล้วกันนะครับ
ครูแจ๋วนะครับ
ครับครูเจ๋วครับ
ครับ
เพราะในกองทัพอากาศสมัยเขาจะเรียกครูเจ๋ว
อ่า
ครับ
ดูใจดี <laughs> นะครับ
เออค่ะ
แต่เวลาสอนก็ไม่ค่อยใจดีนะครับเวลาเวลาสอนศิษย์
ครับอ่าฮอสีฟ้าเราทำเรามีความเป็นมาเป็นไปยังไงฮะ
คือ ตอนแรกนะตั้งแต่ปีหกสิบครูเจ๋วเนี่ย สร้างตำนาน เฮลิคอปเตอร์สีฟ้ามาก่อน
ครับ
โดยเขียนหนังสือเฮลิคอปเตอร์สีฟ้านะ
อืม
เพื่อที่จะให้ คนทั่วไปเนี่ย เนี่ยระลึกถึงในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ
ครับ
ค่ะ
และสืบต่อไปจนถึงคนรุ่นหลังก็จะได้ทราบถึง
อืม
ความเหนื่อยยากของพระองค์ท่าน ที่ ออกปฏิบัติภารกิจในการเยี่ยมราษฎรในถิ่น
ธุรกันดารครับ
ธุรกันดารครับโดยเฉพาะพื้นที่เป็นป่าเขา แม้บางแห่งก็มีผู้ก่อการร้ายอยู่ด้วยนะครับท่านก็เสด็จ
อืม ครับ
ซึ่งแต่ละเที่ยวบินมัน เสี่ยงต่ออันตรายนะ
ค่ะ
อยู่บนเครื่องนี่มันก็อันตรายอยู่แล้วนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
คือครูแจ๋วเป็นผู้ขับยานพาหนะให้ให้พระองค์ท่าน
ทุกเวลานาที ครับผมเป็นคนบินถวายท่าน
อืม
ซึ่งเป็นระยะยาวนานถึงสิบห้าปีครับผมถวาย
อ๋อ
อืม
งานท่านมา โดยทุกภารกิจเรียบร้อยทุกภารกิจครับไม่มีอะไรที่ขัดข้องเลย
อืม
ท่านี้อาจจะเป็นเพราะบารมีของพระองค์ท่าน
ครับ
นะครับ ที่ควบคุมได้ถึงทั้งกระบวนบินเลยนะครับ
ครับ
ไม่เคยมีอะไรแม้แต่นิดเดียวที่ระคายเคือง พระยุคลบาทเลยครับ
อืมก็คือครูแจ๋วเองก็ได้เรียกว่าขออนุญาตใช้คำง่ายๆว่าเออได้รับแรงบันดาลใจพระองค์ท่านที่เรา
ถวายงาน อืม
ครับ
ได้ถวายงานอย่างใกล้ชิด
ครับ
แล้วเรารู้สึกว่าเออเรายังมีกำลังมีเรี่ยวแรงก็เลยออกหันมาทำมูลนิธิขึ้นมาเพื่อสังคมด้วยทำไมถึงเป็นชื่อมูลนิธิฮอสีฟ้าฮะ
ความจริงครูเจ๋วนี่อายุมากแล้วนะครับ
ครับ
เกษียณอายุราชการมาหลายปีแล้วนะครับ
อืม
แต่ความรำลึกถึงพระองค์ท่านมีอยู่ทุกเวลานาทีก็ว่าได้นะครับ
ครับ
เพราะความรู้สึกเนี่ยคล้ายๆพระองค์ท่านเนี่ย ประทับอยู่หลังครูเจ๋วตลอดนะเพราะ
อืม
ค่ะ
เพราะบินถวายท่านมานานนะ
ครับ
ครับก็เลยนึกถึงพระองค์ท่านตลอด
อืม
ครับท่านจะประทับนิ่ง สมาธิท่าน แน่วแน่มากครับ
ครับ
ค่ะ
แม้กระทั่งเวลา บินเข้าสภาพอากาศ ท่านก็ประทับนิ่งไม่มี ไอ้ ปฏิกิริยาอะไรทั้งสิ้นนะครับ
อืมครับ
ค่ะ
มาที่ทางด้านของพี่เพนบ้างดีกว่าครับพอพี่เพนได้ได้ไปร่วมงานกับมูลนิธิฮอสีฟ้าเนี่ยแล้วเข้าไปร่วมในบทบาทไหนอย่างไรได้ทำอะไรบ้างฮะ
ค่ะ คือบทบาทแรกเนี่ยคือพอเอ่อขออนุญาตเรียกอาแจ๋วเหมือนกันนะคะค่ะ
ครับ
คือพออาแจ๋วอนุญาตบอกว่าอาอาไปรับผิดชอบทางด้านภาคเหนือ
ครับ
คือที่อาแจ๋วก็จัดประชุมแล้วก็แบ่งงานกันเรียบร้อยว่ามีแบ่งไปสี่ภาค
อืม
ก็มีภาคใต้ภาคกลาง แล้วก็ภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือ
ครับ
แล้วก็บอกอาเพนไปทำที่ภาคเหนือนะ ก็เราก็รับผิดชอบมาภาคเหนือ
ครับ
สิบเจ็ด จังหวัด ตอนนี้เราก็เริ่มไปละเราเริ่มไปแล้วในแต่ละจังหวัดเนี่ยเราก็จะต้องเซตคณะกรรมการของเราในแต่ละจังหวัดเนี่ยจังหวัดละ
อืม
สิบห้า คน โดย
ค่ะ
ครับ
เราก็มีองค์กรของเราเป็นชัดเจน แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะหาเป็นแอปพลิเคชันมาช่วยกันในการทำงาน
อืม
เพราะว่าคนต้องเป็นพันคนมันมันมันไม่ใช่บริหารจัดการง่ายๆใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ก็ก็เลยจะต้องใช้คนเท่าไหร่ในการจะมา take care เพราะฉะนั้นเราก็เอาวิวัฒนาการสมัยใหม่เอานวัตกรรมเข้ามาช่วย
อืม
ค่ะเอามาช่วย และตอนนี้โปรเจกต์แรกที่เอ่อเรากำลังอยากจะเอ่อเรากำลังตั้งไว้แล้วก็จะทำเนี่ยก็เป็นเดินวิ่งการกุศล แต่ว่าจะทำที่เชียงใหม่
อืม
ซึ่งเป็นฐานใหญ่ของเราสำหรับภาคเหนือ
ครับ อืม
แล้วก็กิจกรรมที่เราได้ทำกันไปแล้วเนี่ยก็เป็นการมอบหนังสือฮอสีฟ้าเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ครับฮอสีฟ้าที่ครูแจ๋วเขียน
ฮอสีฟ้า ใช่ค่ะเฮลิคอปเตอร์
อ๋อคือถ้าเกิดใครได้เห็นด้านล่างนี่ก็คือเขียนเลยว่าเป็นครูแจ๋วเป็น
ครับเป็น
ใช่
ผู้เขียนอ๋อเป็น
อวกาศ
ใช่ค่ะใช่
นามปากกา
ครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะเราก็มีความภูมิใจกับหนังสือเล่มนี้มากเลย
ครับ
ค่ะก็อาแจ๋วทุ่มเทมากกับการเขียน
อืม
ก็มีคุณค่ามากนะคะ แล้วเราก็ไปบริจาคให้กับตำรวจตระเวนชายแดนในโรงเรียนของตำรวจตระเวนชายแดน สองร้อยยี่สิบ โรงเรียน
ครับ
ค่ะ แล้วก็ มูลนิธิก็ยังทำเกี่ยวกับในเรื่องของ ลักษณะของการให้ทุนการศึกษาด้วย แล้วก็
ค่ะ
อืม
ช่วยเหลือคนที่ต้องการความช่วยเหลือ
ครับ
นะคะก็มีหลายอย่างที่ทำค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
ใช่
มูลนิธิมีเครือข่ายหรือว่ามีภาคภาคีที่มามีส่วนร่วมกับเราคือใครบ้างคะ
โอ้เยอะมากเลยเนี่ยถ้ามีบางท่านที่เราเอ่ยชื่อไม่ครบอย่าโกรธกันนะคะเพราะว่าเพราะว่าเยอะมากเยอะมากๆเฉพาะภาคอีสานเองเนี่ยก็เครือข่ายเราไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
เอ่อห้าสมาคมที่เป็นสมาคมสตรี แล้วส่วนภาคฝั่งภาคเหนือของเราเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่าห้าสมาคม ภาคใต้อีก
ค่ะ
คือคือ
มีเครือข่ายทุกประเทศเลย
เครือข่ายทุกต่างประเทศก็มีด้วย
ต่างประเทศด้วย
ต่างประเทศด้วย
อืม
คือประเทศสหรัฐอเมริกากับอังกฤษเนี่ยตอนนี้ก็เข้าร่วมกับเราแล้วด้วย
ครับ
ก็ที่จะทำงานสิ่งดีๆด้วยกัน แล้วก็ที่ประเทศจีนก็มีด้วย
อืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ ครูแจ๋วฮะเครือข่ายเข้มแข็งขนาดนี้ครูแจ๋วคิดว่าการตั้งมูลนิธิของเรา ต้องการจะเปลี่ยนแปลงอะไรสังคมมีเรามีเป้าหมายอะไรยังไงฮะ
คือหลักจริงๆนะครับเป็นมูลนิธิที่เทิดเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อืม
สถาบันพระมหากษัตริย์นะครับเป็นหลัก และมันก็จะช่วยปกป้อง สถาบันหลักของเราด้วยนะครับ
ค่ะ
มูลนิธิเนี่ย
อืม ครับ
คนทางบ้านจะสามารถมามีส่วนร่วมกับกิจกรรมของทางมูลนิธิฮอสีฟ้ายังไงได้บ้างคะพี่เพนเป็นตัวแทนพูดได้ค่ะ
เออขอบคุณมากเลยค่ะ คือตอนนี้เนี่ยเรารับสมัครนะคะ รับสมัครสมาชิก คือเป็นสมาชิกแบบถาวร
ครับ
หรือว่าเป็นสมาชิกราย สาม ปีก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็เบอร์บัญชีเนี่ยก็จะขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะคะ สี่แปด
อืม
เอ่อ สี่แปดแปด ศูนย์แปดเก้า
สี่แปดแปด ศูนย์แปดแปด เก้าหกห้าสอง นะครับ อ่าที่คุณผู้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ชมที่อยู่ทางบ้านน่าจะเห็นชัดกว่าเรานะฮะ
ค่ะ
สี่แปดแปด ศูนย์แปดแปด เก้าหกห้าสอง อันนี้ก็คือสามารถ
ค่ะ
ที่จะมาร่วมเป็นสมาชิกกับเราได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
คือพอเป็นสมาชิกแล้วเนี่ยเราก็มีของที่จะเป็นของ
ครับ
ที่ระลึก
เอ่อ ของที่ระลึกให้ก็คือมีเสื้อนะคะ
ค่ะ
เสื้อที่เป็นเสื้อของมูลนิธิฮอสีฟ้า
ครับ
จะมีโลโก้ของมูลนิธิเนี่ยอยู่ที่นี่นะคะ มูล
อืม
โลโก้ของมูลนิธิอยู่ที่นี่ค่ะสีขาวชมพูค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีสติกเกอร์ให้ด้วยค่ะ
อ่า
ค่ะ
ค่ะ เป็นสติกเกอร์ติดหน้ารถ แล้วก็มีบัตรสมาชิกเป็นบัตรแข็งด้วยนะคะ
ครับ อืม เรียกว่าหลังจากนี้ไปหลายท่านอาจจะได้ทำความรู้จักกับมูลนิธิฮอสีฟ้ากันมากขึ้นนะฮะ
ค่ะ
ก็จะเป็นอีกหนึ่งองค์กรที่เข้ามาขับเคลื่อนงานการกุศลภาคประชาชนต่างๆ
ใช่ค่ะ
ภาคประชาสังคมต่างๆ ที่จะเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่างๆ เนื่องจากว่าเป็นองค์กรที่มีความเข้มแข็งในทั่วทั้งประเทศไทยและก็ในต่างประเทศด้วย วันนี้ต้องขอบพระคุณทั้งพี่เพนและก็ครูแจ๋วมากเลยนะครับ
ค่ะขอบ
ค่ะขอบพระคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้หมดเวลาของรายการ The People Show แล้วนะครับ กลับมาพบกันใหม่สำหรับสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้เราทั้งหมดลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ